สวัสดีค่ะ เรื่องราวของวงการคริปโตในสหรัฐอเมริกานะครับ ตอนนี้กำลังร้อนระอุเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องราคาเหรียญนะครับ แต่เป็นเรื่องของการเมืองล้วนๆ ที่จะมาชี้ชะตาอนาคตของวงการนี้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าใครกำลังเดิมพันอะไร และเกมนี้จะจบลงยังไง เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนะครับ เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายปมนี้กันผ่าน ห้า ประเด็นสำคัญค่ะ ตั้งแต่การดูว่าใครกำลังตกเป็นเป้า ไปจนถึงภาพใหญ่ว่าอนาคตของวงการคริปโตกำลังจะเดินไปทางไหน เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งนี้กันเลยนะคะ ใครคือผู้เล่นหลักในสนามรบครั้งนี้ มาทำความรู้จักพวกเขากันค่ะ ค่ะ ตัวละครหลักของเรามีอยู่ สอง ฝั่งนะคะ ฝั่งแรกเลยคือสส Maxine Waters จากพรรคเดโมแครต ท่านนี้เป็นที่รู้จักกันดีเลยค่ะว่า วิพากษ์วิจารณ์นโยบายคริปโตของกลตมาตลอด ส่วนอีกฝั่งก็คือ Paul Atkins ประธานกลตคนปัจจุบัน ซึ่งภารกิจของเขาเนี่ยชัดเจนมาก คือการผลักดันอุตสาหกรรมคริปโตของสหรัฐให้ไปข้างหน้าให้ได้ค่ะ และจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาก็คือ การที่สส Waters เรียกประธานกลตเข้าชี้แจงอย่างเป็นทางการเลยค่ะ นี่คือการยกระดับความขัดแย้งครั้งสำคัญเลยนะคะ เหมือนกับเป็นการดึงเรื่องที่เคยคุยกันอยู่หลังบ้าน ออกมาสู่สปอตไลท์ให้สาธารณชนได้เห็นกันแบบเต็มๆค่ะ แล้วอะไรล่ะคะที่ทำให้สส Waters ต้องออกมาเคลื่อนไหวขนาดนี้ ข้อกล่าวหาที่เธอมีต่อกลตนั้นรุนแรงแค่ไหน เรามาลงรายละเอียดกันเลยค่ะ ประเด็นหลักที่เธอชี้ให้เห็นในจดหมายอย่างเป็นทางการเลยก็คือ เธอเชื่อว่ากลตเนี่ยได้ยุติหรือระงับการดำเนินคดีกับบริษัทคริปโตยักษ์ใหญ่หลายแห่ง ทั้งๆที่มีหลักฐานน่าเชื่อถือว่าทำผิดกฎหมายหลักทรัพย์อย่างร้ายแรง ซึ่งนี่เป็นข้อกล่าวหาที่หนักมากเลยนะครับ และนี่ไม่ใช่แค่ข้อกล่าวหาลอยๆนะคะ ในจดหมายได้ระบุชื่อบริษัทที่ทุกคนในวงการรู้จักกันดี ไม่ว่าจะเป็น Coinbase Binance หรือแม้แต่ Justin Sun ค่ะ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องคดีนะคะ อีกประเด็นที่สส Waters หยิบขึ้นมาโจมตีเนี่ย ก็คือเรื่องของกระบวนการค่ะ เธอมองว่ากลตกำลังใช้วิธีลัดคือ แทนที่จะออกกฎเกณฑ์เป็นเรื่องเป็นราว ผ่านกระบวนการรับฟังความเห็นจากทุกคน กลับใช้แค่แถลงการของเจ้าหน้าที่ออกมาเฉยๆ ซึ่งมันก็เหมือนกับการข้ามขั้นตอนสำคัญ คือไม่เปิดโอกาสให้สาธารณชนได้แสดงความเห็น ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นหัวใจหลักของกระบวนการทางกฎหมายเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักขนาดนี้ แล้วอะไรคือแนวทางของกลตในปัจจุบันกันแน่ เรามาดูนโยบายที่กำลังเป็นประเด็นกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าภายใต้รัฐบาลของประธานาธิบดีทรัมป์ทิศทางของกลตได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ภารกิจสูงสุดของพวกเขาตอนนี้คือการส่งเสริมและผลักดันให้อุตสาหกรรมคริปโตของสหรัฐ เติบโตอย่างก้าวกระโดด ซึ่งสะท้อนการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งสำคัญจริง ๆ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจก็คือ โดยหลักการแล้วกลตถูกออกแบบมาให้เป็นองค์กรอิสระค่ะ เพื่อให้สามารถกำกับดูแลตลาดอย่างเป็นกลาง โดยไม่ต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลทางการเมืองของทำเนียบขาวโดยตรง ดังนั้นประเด็นสำคัญที่กำลังเป็นที่ถกเถียงก็คือ ความตึงเครียดระหว่างความเป็นอิสระตามธรรมเนียมของกลต กับการดำเนินงานที่ดูเหมือนจะสอดคล้องกับเป้าหมายของรัฐบาลปัจจุบันมากเกินไป จนถูกมองว่าเป็นเครื่องมือของฝ่ายบริหารไปแล้วนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่เรื่องนโยบายในปัจจุบันนะคะ แต่มันคือการวางหมากสำหรับเกมอำนาจครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ และตัวเลข เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เห็นอยู่นี้แหละค่ะ คือตัวแปรสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนเกมทั้งหมดได้เลย มันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดานะคะ ตัวเลขนี้มาจากการคาดการณ์ของตลาดที่เชื่อว่ามีโอกาสสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ ที่พรรคเดโมแครตจะกลับมาชนะการเลือกตั้ง และควบคุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้อีกครั้ง แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ สส วอเตอร์สก็จะกลับมานั่งในตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการบริการการเงินอีกครั้ง ซึ่งจะทำให้เธอมีอำนาจมหาศาลในการกำหนดวาระ และตรวจสอบการทำงานของกลตได้โดยตรงเลยค่ะ พูดง่ายๆ คือคำวิจารณ์ของเธอในวันนี้จะกลายเป็นการไต่สวนอย่างเป็นทางการในวันข้างหน้าได้เลย เอาละค่ะ ในขณะที่เกมการเมืองกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เราลองหันมาดูโลกของคริปโตจริงๆกันบ้างดีกว่า ว่าสถานการณ์ในตลาดตอนนี้เป็นอย่างไร และมันกำลังส่งสัญญาณอะไรท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ในขณะที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ ต่างก็เข้ามาลงทุนในตลาดคริปโตกันอย่างคึกคัก ซึ่งถือว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญเลยนะคะ แต่ราคาของเหรียญหลักๆ กลับไม่ได้พุ่งทะยานตามไปด้วย มันเหมือนกับว่าความคืบหน้าเชิงโครงสร้างกับราคาในตลาดกำลังเดินสวนทางกันอยู่ค่ะ กราฟนี้ยิ่งตอกย้ำภาพนั้นให้ชัดเจนขึ้นไปอีกค่ะ จะเห็นเลยว่าแท่งที่แสดงถึงการยอมรับของสถาบันนั้น พุ่งสูงขึ้นมาก แต่ในทางกลับกัน แท่งที่แสดงการเคลื่อนไหวของราคากลับซบเซาอย่างเห็นได้ชัดเลย ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะคะ นักวิเคราะห์บางคนยังคาดการณ์ว่าภาวะตลาดหมีคริปโต หรือที่เรียกกันว่า crypto winter อาจจะกลับมาเยือนอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้กับการต่อสู้ด้านกฎระเบียบครั้งนี้เข้าไปใหญ่เลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ค่ะทำให้เราเห็นเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่มันคือการแย่งชิงอำนาจ เพื่อกำหนดทิศทางของเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกการเงินไปเลย คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้คิดก็คือ แล้วใครล่ะคะ ที่ควรจะเป็นคนเขียนกฎสำหรับอนาคตของคริปโต จะเป็นฝั่งนักการเมืองที่เน้นการคุ้มครองนักลงทุน หรือจะเป็นฝั่งหน่วยงานกำกับดูแล ที่อยากเห็นอุตสาหกรรมเติบโต ผลลัพธ์ของการเผชิญหน้าครั้งนี้ ไม่ว่าจะออกมาทางไหนนะคะ จะเป็นตัวกำหนดชะตาของวงการคริปโตไปอีกนานหลายปีเลยค่ะ